รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไดอารี่ช่อง ห้า สเปเชียล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมฟิลกิติกรนะครับกับรายการไดอารี่ช่อง ห้า สเปเชียลนะครับวันนี้ต้องบอกนะครับว่ารายการของเรา special จริงๆเลยนะครับพิเศษสุดเลยนะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับหอประชุม ที โอ ที นะครับพื้นที่แห่งนี้นะครับมีแขกผู้มีเกียรตินะครับมารวมตัวกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่าพิเศษอย่างไรนั้นเพราะว่าวันนี้นะครับเขามีการรับรางวัลนะครับสำหรับผู้นำนะครับแล้วก็ผู้ที่ประกอบธุรกิจยอดเยี่ยมนะครับรางวัลวันนี้นะครับมีถึงสี่สาขานะครับสำหรับผู้ได้รับรางวัลนะครับได้แก่รางวัลอาชาในนะครับหรือรางวัลต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จนะครับมีหลากหลายนะครับที่จะมอบให้บุคคลต้นแบบดีเด่นนะครับอาทิเช่นต้นแบบเยาวชนดีเด่นนะครับผู้ส่งเสริมด้านศาสนาดีเด่นและผู้ส่งเสริมปัญญาไทยดีเด่นแห่งปีนะครับผมและยังมีรางวัลนะครับผู้บริหารและนักธุรกิจยอดเยี่ยมนะครับที่จะมามอบให้กับผู้บริหารดีเด่นแห่งปีนะครับต่อด้วยรางวัลธุรกิจและผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับและรางวัลเพชรแห่งสยามนะครับหรือรางวัลบุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่านั่นเองนะครับโอ้โหผมเห็นรางวัลที่ หลายๆท่านที่ได้รับแล้วนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นแทนเลยจริงๆครับวันนี้อยากเห็นหน้าตานะครับแล้วก็อยากฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับผู้ที่รับรางวัลนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับผม
ชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากล จัดงานประกาศรางวัลเกียรติคุณ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมใหญ่ ที โอ ที ย่านแจ้งวัฒนะ โดยมีพลเอกเชษฐาฐานจาโรเป็นประธานมอบรางวัลในหลากหลายสาขาอาชีพ อาทิรางวัลอาชาใน รางวัลธุรกิจดีเด่น รางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี รางวัลธุรกิจและผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี ปีนี้มีผู้บริหารผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงในหลากหลายสาขากว่า สามร้อย คนมารับรางวัล ซึ่งบรรยากาศคึกคัก อบอุ่น เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความดีใจของผู้ได้รับรางวัล ทุกคนรู้สึกภูมิใจที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ และพร้อมที่จะพัฒนาต่อยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น เพื่อประโยชน์ของประชาชน
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณบุญธริกาสริขากานนท์นะครับแล้วก็อยู่กับท่านผู้บริหาร partner ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับ partner ครับที่ได้รับได้รับรางวัล The Best and Product นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดในปีนี้ครับผม
Yes, I'm very proud of uh, my partner,
ครับ
uh, Delight. We were working together. I am the C E O of the WiMAX Thailand Company Limited.
And uh, I come here to congratulate with uh, Delight and uh, twenty-four Clean. So today, uh, I be not alone here, but because I have the many investor that uh, can distribute about the, our products. Uh, we have a WiMAX and Delight that can working together, and uh, Delight have the manufacturer.
อ่า
But now uh, we have the investor with us that can give opportunity for us. We have the B K Z from Malaysia and uh, uh, O S from Singapore, and then the Bisho also from Singapore. So we can uh, have the investor to uh, help us to get the Thai product that uh, can help everyone during the COVID nineteen.
อ่า
So we can produce the good glove and the good quality to provide for the hospital all over the world. And then um, I'm very thank you for my this uh, for my investor and everyone here. Thank you.
ครับ thank you ครับครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณบุญธริกานะครับแล้วก็ partner ทุกๆท่านด้วยนะครับทางรายการขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับคำสัมภาษณ์ของแต่ละท่านในวันนี้นะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่า special จริงๆเลยนะครับวันนี้แล้วก็วันนี้นะครับรายการ ไดอารี่ช่อง ห้า สเปเชียล นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฟิลกิติกรนะครับและรายการ ไดอารี่ช่อง ห้า สเปเชียล หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ